มีคอมเมนต์เข้ามาหลายคอมเมนต์ว่าทำไมแก๊งหนุ่มๆเป็นต่อไม่มาที่สวนบ้างเลย มันมีนะเขาเรียกว่า lost footage วันนี้เราจะมาเลี้ยงกันที่นี่ครับผม
เอาวงดนตรีมาเองเลยเหรองานเนี้ย
พี่เจี๊ยบก่อนแล้วก็ไปที่พี่เกลือ
ก็โกรธอะเก็บความโกรธโกรธมันก็ตบไม่โกรธมันก็ตบ
เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงไททานิกให้ฟัง
พ่อเอาช่างตัดผมมาเองเลยเหรอ
เอาหัวออกข้าง
นี่เขาตัดแปลกมากเขาตัดให้ยาวกว่าเก่าได้
เหี้ยปั๊บปั๊บปั๊บตักกับเพื่อมอ่ะ
จับกับเพื่อนไหม
ไปไปไปเลิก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 เห็นไหมครับ
ไข่เป็นลูกไม่เลย
อะไรนะครับ
ไข่เก็บกระเป๋าอ่ะ
เป็นไข่เก็บกระเป๋าโอ้ตายแล้วไปดีกว่าวะ
คือว่าอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับ เล่
ครับ
ตั้งแต่มีคลิปที่พี่กิ๊กมายุรินกับพี่ธงธงมาเยี่ยมที่สวน
ใช่
ก็มีคอมเมนต์เข้ามาหลายคอมเมนต์ว่า ทำไมแก๊งหนุ่มๆเป็นต่อไม่มาที่สวนบ้างเลย อย่างอู๊ดยมวอกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยกลับมานั่งนึก มันมีนะ เพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ช่วงที่ทุกอย่างสถานการณ์มันโอเคมากๆอยู่ เราเคยจัดแบบว่าทริปเพื่อนสนิทที่ไปเที่ยวที่สวนกันในช่วงเทศกาลกินปู ก็เลยวันนี้เลยต้องโทรเรียกลุงเล่มาว่า เฮ้ยเล่ ฟุตกูหายไปไหน เพื่อนๆสนิทมากันแบบว่าสนุกสนานมากถ่ายไว้หรือเปล่า
ก็ต้องบอกว่าลุงเล่มาวันนี้เพราะว่ามามอบตัว
เออ เออ
ว่าเอา footage ไปซ่อน
เดี๋ยว คือถ่ายไว้ใช่ไหม
ถ่าย
แล้วมีฟุตอยู่
ไว้ มีฟุตอยู่
แล้วทำไมถึงไม่ตัดให้ท่านผู้ชมเขาได้แบบสนุกได้ดูกัน เดี๋ยวนะนี่คือง้างมาตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วนะเพื่อนๆ
เหตุผลนะสั้นมากลืม
จบ
คือลืมจริงๆว่าเราเคยมี footage ที่เป็นแบบเพื่อนๆฝูงๆมาเยี่ยมเยือนที่สวนบรร่
ใช
ยากาศก็เป็นกันเองแล้วเป็นก็ลืมไปเลยไม่ได้หยิบมาตัดต่อลืม
ใช่แล้ว จบ
คือเวลาเราถ่ายคลิปเราไม่ได้แบบถ่ายให้มันดูจริงจังเป็นถ่ายรายการเราก็เก็บบรรยากาศ
เนี่ย
แล้ว
อันนี้เหรอครับ อันนี้ลูกอยู่ข้าง อันนี้เขาเรียกส้มโอลูก
จนกระทั่งมีคลิปพี่กิ๊กพี่ธงธงมาสวน
แล้วก็เพื่อนๆนี่แหละที่แบบว่าคอมเมนต์เข้ามาทำไมไม่พาพวกแก๊งหนุ่มๆไปต่ออุยมบอกไป คือจริงไปกันหลายรอบแล้วนะ คือที่เอามาเอาเล่มาเนี่ยเพื่อเขาเรียกว่า
เพื่อมอบตัว
เพื่อมาโขกสับแล้วบอกเลยว่าคุณจะได้ชมคลิปเขาเรียกว่า lost footage นะครับจะขุดขึ้นมาตัดต่อให้ใหม่
ขุดขึ้นมาตัดต่ออีกทีหนึ่งขออภัยทุกคนด้วยที่อุตส่าห์ลืม
ครับผม
footage นี้ขออภัยพี่ๆน้องๆที่มาเยี่ยมเยือนแล้วก็ไปดูความสนุกสนานความบรรยากาศความเป็นกันเองเพื่อนฝูงที่
นะ ใช่
เก็บไว้นานแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับชมกันเลยครับ
ครับ ครับผม เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งดิ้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 งให้ด้วยนะครับ
พ่ออยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านสวนจันทร์แล้วที่ที่ทุกคนมาพัก แล้วก็เราก็เลยวันนี้เราจะมาเลี้ยงกันที่นี่ครับผม
พ่อเอาวงมาเลยเหรอ
ฮะ
เอาวงดนตรีมาเองเลยเหรองานเนี้ย
วงนี้มีกิติมศักดิ์ครับผมมีแซก
ไหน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 เอาไปดูนี้ไปดูนี้
มือแซกคือพี่เกลือ
จริงมั้ย
กีตาร์ก็มีทั้งมีพี่หมูกดมีพี่เจี๊ยบ เอาละตอนนี้ส่วนของพ่อมีดนตรีแล้วมีดนตรี นะคอยแบบว่าเขาเรียกนะ คอยกล่อมให้เราเพลินเพลิดเพลินแต่เผอิญว่าเพื่อนรุ่นพี่ของพี่เจี๊ยบพี่แม็กแกเป็น barber เป็นช่างตัดผมมือฉกรรจ์
เดี๋ยวพ่อ
ฮะ
พ่อเอาช่างตัดผมไม่เองเลยเหรอ
พริ้วมากับพี่เจี๊ยบ นี่ตัดกันหมดแล้ว
ผมอะ
ช่างตัด
นี่คุณดูพี่เจี๊ยบก่อนแล้วไปที่พี่เกลือ
อ๋อ ตัดไปแล้วเหรอ
ตัดแล้วเนี่ยเทมดินมาเลยเนี่ย
อ๋อเออว่ะ นี่คือตัดจริงจังเลย
ใช่แต่อันเนี้ยบอกไปแล้วว่าให้เอาหัวข้างเขาโบราณเขาบอกให้ฟังหัวให้หูก็ตัดทิ้งไปข้างก่อนจะได้ฟังข้างอีกข้างไม่ต้องฟัง
พี่เจี๊ยบของพี่เจี๊ยบว่าตัดแล้วเหรอ
เรียบร้อยครับผมหัวแรกเลยฮะ จริงๆแล้วเมื่อคืนมันจะยาวกว่านี้ไง อันนี้เขาตัดแปลกมากเขาตัดให้ยาวกว่าเก่าได้
ขอเคลียร์เรื่องนี้หน่อยนะนี่เขา พี่เขามีศักดิ์เป็นพี่ก็ไปตบหัวพี่เขาซะเละเลย
โลครับ
ถามจริงเวลาโดนไอ้เกลือตบหัวนี่คิดอะไรไหม
ก็โกรธแหละ แต่ไม่รู้จะทำอะไรมันก็โกรธเนี่ยเก็บความโกรธโกรธมันก็ตบไม่โกรธมันก็ตบ
เฮ้ยโอ้โห
ครับผม
จริงจัง
จริงจังตัดผมไม่ต้องเสียตังค์พี่แม็กก็ตัดให้ฟรี เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงไททานิกให้ฟัง
เอาเพลงเอาเสียงเรือ
เสียงเรือมันต้องมาก่อนดิ
อ๋อ
อันนี้แต่แค่เสียงเรือมันหูแตกแล้วนะเมื่อกี้
ท่านผู้ชมครับ
มาแล้วครับแก๊ง
มากันเป็นแก๊งครับ
เอามาแล้ว
แม่มินก็มานะฮะ และอะไรกับเก้าอี้ตัวนี้กันจังเลยเนี่ย รักกันรักกันก่อน จุ๊บจุ๊บ
กอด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 
ก่อนรักกัน
ไม่บอกว่าเวลาดู
เราจะดูเพศของปู
เขาเรียกดูจับปิ้ง
จับดูจับปิ้งนี่
ครับนี่คือตัวผู้นี่คือตัวเมียปูทุกตัวที่เกิดมานะปูทะเลเกิดมาเป็นตัวผู้
อ้าวแล้วมันเป็นตัวเมีย
จะมีช่วง
เดี๋ยวมันจะลอกคราบ พอมันลอกคราบ
พอมันลอกคราบ
ช่วงจังหวะนั้นเคยพาชาคริตไปกินปูกระเทย นั่นแหละช่วงก่อนที่จะลอก
ปูกระเทยมี
ใช่มีดิ ก่อนที่มันจะลอกคราบตอนนั้นน่ะคือทุกอย่างสารอาหารทุกอย่างมาเต็ม
นี่
โอ้แน่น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 
แล้วตัวผู้อ่ะมันทำไมมันกินได้ไหม
กินได้เหมือนกันครับกินได้เหมือนกันก็คือปูเนี่ยพอหลังลอกคราบครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะเลือกเพศบางตัวก็จะเป็นตัวเมีย
ไม่ก่อน
จากตับปิ้งเหรอ
ใช่ครับ
ผมฟังจากเสียง
ว่า
เพราะตัวเมียมันจะร้องปูกี้ปูกี้
อ้าวเหรอปูกี้
ถ้าเป็นตัวผู้มันร้องปูโกปูโก
ผมไม่เกี่ยวนะครับครับผม
แล้วกูไปกินดีกว่ากูเกลียดปูโกมัน
เอาดีๆเอามุกนี้เอาให้จบปูกี้ปูโก
ปูโกไงไม่หา
ปูโก
กระเพื่อมเลยเมื่อกี้ปั๊บปั๊บเล่นปั๊บคน
จับกระเพื่อม
ไปเลิก แล้วก็นี่หนึ่งในทีมงานนะฮะ มาบินโดรนใช่ไหมฮะพี่หมูบินโดรนอยู่อะครับอ๋อไหนบินโดรนอยู่โอเคเขาจ้างเหรอหรืออะไรว่าง
เนี่ยพูดปุ๊บดังเลย
พี่ชายไหนๆเรามาที่นี่พาชมหน่อยได้ไหมเฮ้ยโอ้ยมีสะพานด้วย
อันนี้นะคะสไลเดอร์ที่เพิ่งทำมา มีน้ำตกด้วยตรงนี้ แล้วก็มีสะพานเดินข้าม
จบการรีวิวสั้นมาก ทำอะไรเอ่ย
อะไรลูก พี่หมู พี่หมู นี่พี่หมูทำอะไรอะคะ ไปแล้วไปนู่นแล้ว
แม่วันนี้ไปทำอะไรมาเนี่ย
เริ่มต้นด้วยการขับรถไปในเมืองไปซื้ออุปกรณ์เป่าแซกให้พ่อพอพ่อเอาแซกมาแต่ลืมเอา ตัวเมาส์อะไรสักอย่างมา
เรียกว่าลิ้นป่ะ
ลืมทั้งลิ้นทั้งปากทั้งจมูกทั้งหมดเลยค่ะทุกส่วน เป่าไม่ได้อะค่ะไปซื้อไออุปกรณ์มาแต่ก็ครบเซตแล้วจนเป่าได้อย่างที่เห็น
อ๋อ
แล้วก็ไปกินกาแฟ ไปกินอะไรนะ เย็นตาโฟเจเพนอ่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยดีงาม
ลูกพี่ลูกน้องพี่แอนนี่หลานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่นน้ำอะฮะ
ครับผม
โอเค อะไรเราไปบีบหน้าเขาทำไมเนี่ย นี่ โอ้โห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  โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม ตื่นอะไรกันลูก
ต้นอยู่ข้างบนพี่อยู่นู่น
อ๋อเหรอ
แล้วก็เป็นนู่น
ไหนของคุณของ
ผมเนี่ยหัวหน้าแก๊งซ้ายสุด
ซ้ายสุดหัวหน้าแก๊งนะฮะเสื้อฟ้าว่างั้น ดูพระจันทร์ดีกว่าดูพระจันทร์นอนดูพระจันทร์ เรานอนดูดาวเห็นไหมครับ
อะไร
นะครับโอ้พระจันทร์ออกไข่เป็นรูปอะไรนะลูก
เป็นรูปทุ่งไข่ทุ่งไข่เก็บกระเป๋าอย่างเงี้ย
เป็นไข่เก็บกระเป๋าด้วย
ไข่เก็บกระเป๋าอ่ะ
เป็นไข่เก็บกระเป๋าโอ้ตายแล้วไปดีกว่าวะ
ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับบักโพ
Channel
เย้